ไตรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน หมายมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งของหมู่เฮาตังหลาย ขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรม ท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม 104.50 เมกะเฮิรตซ์ เจ้าอาวาสวัดฝายหิน พร้อมไปด้วยพระสงฆ์องค์เณรทุกรูปทุกองค์ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผม ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบฎีกาสมัคร ญาณสีโล ด้วยความเคารพครับผม
ครับผม อาจารย์ครับ
สวัสดีโยมปี้พิสมัยผู้ดำเนินรายการ
นมัสการเจ้า
สวัสดีลุงหนุ่ยเด้อเน่อ
ครับผม นมัสการครับอาจารย์ครับ
สวัสดีแม่กร
ค่ะ นมัสการค่ะ
สวัสดีลุงหนุ่ยเด้อเน่อ
ครับผม
ศรัทธาญาติโยม ศรัทธาสาธุชนตังหลาย ก็มาแล้วเน่อ ศรัทธาญาติโยม หลังจากตี้ตะคืนนี้ ก็ยุบไปแถมคืนนึ่งนะ ตะคืนนี้ยอมฮับว่ายุบไป เพราะว่ามาเถิงก็ภาคค่ำบ่มีนักจัดรายก๋าน เรื่องมัน ค่ำมาบ่มีใผจัดรายก๋าน เฮาก็ลุกตี้ผ้าป่ามาเนาะ สาเหตุตี้บ่ได้มาตะคืนนี้นะ ก็ลุกปู๊นมาก็ ฮะ มาเถิงวัด อย่างว่านะเนาะ พอเถิงเวลา 6 โมง บ่มีอันครูบาอาจ๋ารย์จะดำเนินรายก๋านภาคค่ำ ก็เลยจ๋ำเป๋นต้องดำเนินรายก๋านภาคค่ำ พอเถิง 2 ชั่วโมง เอ้า ปรากฏว่ามันบ่ไหว ช่วงนี้แหละ ถ้าใจ๊เสียงนักเข้านักเข้า กำเดียวไปบ่ไหวแล้ว ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็เลยดำเนินรายก๋านบ่ได้ แล้วก็เพลียตวย ไปพักตวย ขอสุมาอภัยเน่อ วันนี้ก็มาละ มาละ แต่ว่าก็ขอบคุณโยมปี้ตี้ต้อนฮับเนาะ ขอบคุณตังแม่กรเน่อ แม่กร เมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณเน่อ ขอบคุณเน่อ แล้วก็ศรัทธาตังวัดดอนตันเน่อ เปิ้นต้อนฮับอย่างดีเนาะ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าก็ม่วนอกม่วนใจ๋ แต่ว่าถ้าว่ากั๋วฝนนี่จะอยู่จ๋นค่ำปู๊นนะ กั๋วได้ปะฝนบ่ได้ แต่ว่านี่ วันนี้ก็เงียบไปแล้ว บ่ฮู้ว่าต๋อนก๋างคืนจะมาอยู่ก่อ และอีกอย่างนึ่ง ตะคืนนี้ก็มีฟ้าแมบฟ้าฮ้องตวย ตะคืน ตี้บ้านอาตมานี่นะ เออ ฟ้าแมบฟ้าฮ้องตวยเนาะ ตะคืนนี้หมอกสัก 3 ทุ่ม เจาะหมอจะเข้ารายก๋านปอดีปอดีอะ เออ ตะคืนนี้มันบ่ตกบ่ดายเนาะ มันก็มีฟ้าตวย ต๋อนนี้ก็เงียบละ แต่บ่ฮู้ว่าคืนนี้จะตก
ไปฮับน้ำใหม่กำเนาะ เจ้า <coughs> เจ้า อาจ๋ารย์สำเนียงอารักษ์ก็รายงานเนาะ ฝนตก ฝน ตอนนี้ก็ตกทั่วเนาะ ก็ได้ทำให้ชุ่มเย็น ครับ อาจ๋ารย์ครับ ฮัลโหล
ปัจจุบันนี้เปิ้นฮ้องว่าลอยกระทง อันนี้ก็อาตมาก็จะไว้เต้าอี้ก่อนเน่อ ต่อไปก็เจิญลุงหนุ่ยเนาะ <laughs> กิ๋นเวลาลุงหนุ่ยไปนักแต่สุมาอภัยเด้อ ครับ
ครับผม ขอนอบน้อมพระเถรานุเถระทุกรูปครับผม นี่ก็เดินครับผม ขอกราบอาการก็จะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ลุงเงียบ ฮัลโหล ฮัลโหล ลุง ลุงหนุ่ย น้าไหม อาจ๋ารย์อารักษ์ได้ยินก่อ
สวัสดีพี่กรณ์ด้วยนะครับผม นี่กรณ์ครับ กรณ์กมล เขยกลาง สวัสดีพี่พรด้วยนะครับ ธรรมะคลายเครียดทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับ ครับ เชิญพี่ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ นมัสการพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจค่ะ นมัสการพระครูใบฎีกาสมัคร ญาณทิค่ะ
เจริญพรแม่กร
การพระอาจารย์เณรลักษณ์ค่ะ
สวัสดีแม่กร
สวัสดีน้องใหม่จ้า
เจ้า
สวัสดีไอ้หนุ่ยจ้า
ครับผม
สวัสดีธรรมะคลายเครียดทุกท่านจ้ะ พี่กรณ์จ้ะ กรกมล เขยกลางจ้ะ เสียงจะแปลกๆ ไปเนาะ เสียงมันไม่เพราะเหมือนน้องพรเนาะ
<laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้า วันนี้คุณผู้ฟัง ขอเพลงมาเข้ามาได้นะเจ้า วันนี้อาจารย์สมัครอยู่ อาจจะฟังเพลงได้สักหน่อยเนาะ 053-226-058 เจ้า พี่ฮอนยังบ่เข้ามาเจ้าเนาะ
ติดครับ
ค่ะ มาติด อาจจะพักอยู่
ครับ ให้หลับ
โอ้โห
กลายเป็นคนขี้หลับไปละ
ครับ
เจ้า
ทำไมถึงต้องเป็นเรา
เอาธานินทร์ก็ได้เรานี่ นี่เป๋นหลานเจ๊สีเปิ้น เจ๊สียังบ่ว่าง เอาแบบลูกกรุงก็ได้เจ้า นี่เปลี่ยนสไตล์พ่องก็ได้เนาะ
นมัสการครับ ผมแฟนพันธุ์แท้ครับ
ครับ ว่าได้ครับ
คืนยมไปหมดเลยครับเนาะ ลุกจากดอนตันไป โอ้ หลับเป๋นสุข ตื่นเป๋นสุขขนาดเลยครับเนาะ
บ่หันมาสวดมนต์ตี้ธรรมสถานเนาะ
เออ แม่ครับ บ่ได้ไปครับเนาะ
ก็ว่าบ่หัน
กฐินวัดแม่ริมมีครับเนาะ
เจ้า
วันเนี้ยกฐินวัดแม่ริมมีครับ ครับ เลยบ่ได้ไปครับ วันนี้ขอเพลงแตงเขาตายครับเนาะ ของไวพจน์ เพชรสุพรรณครับเนาะ ครับ นมัสการครับ
เปิ้นว่าลูกกรุงตั๋วเอง
เจ้า บ่ต้องตาย
แตงเขาตายว่ะ
เจ้า บ่เต้าเคือตาย
ครับผม
เจ้า
กราบนมัสการพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับ สามเณรน้อยด้วยนะครับ
เจริญปอน นายพงษ์
ครับผม เอาสวัสดีทีมธรรมะคลายเครียดทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ครับผม วันนี้เอาเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอ เอาเวอร์ชันของสุนารีราชสีมานะครับผม
อะหยังก่อ
รักฉันนั้นเพื่อเธอ
เพื่อเธอ เวอร์ชันของสุนารีราชสีมาครับผม
เวอร์ชันของสุนารี
เธอ
ครับ
ครับ
อ๋อ สุนารีเอามาฮ้องใหม่เนาะ
แม่นนะครับผม
อ๋อ เจ้า
ครับ ดีครับผม
เจ้า
สุนารีผู้ร้อง
ครับ เจ้า รีราชสีมา
สุนารีราชสีมา
เป๋นสตริงอย่า แล้วก็เปิ้นเอามาฮ้องใหม่
เออ แต่ก่อนนี่ของพิงค์แพนเตอร์
พิงค์แพนเตอร์
ครับ ต้นฉบับมันเนาะ
เจ้า
เจ้า น้องไหม
เออ
สา สา ท่านพระอาจารย์ ท่านสมัครเจ้า ไหว้สาเณรรักตวยนะเจ้า หวัดดีน้องไหม
สวัสดีแม่อารี
เจ้า
หวัดดีไอ้หนุ่ยเจ้า
แม่อารีเจ้า
ครับผม สวัสดีครับ พี่เลยครับ
กินนารีเล่นน้ำเจ้า
ครับ
กินนารีเล่นน้ำ
เจ้า
ใผฮ้องอะ
ต้อง ต้นประธานินกับชลินน่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นชลิน นันทนาคร
เออ ก็
ครับ เพราะว่ามันมีฮ้องหลายคนเนาะ ถ้าอู้เถิงแต๊ๆ เนี่ย
เอาดูของธนินทร์เนาะ
เจ้า
ถ้าได้ธนินทร์ก็เอาธนินทร์เนาะ เอาตี้มันหา
เจ้า ก็ได้เลยเจ้า
เจ้า เจ้า
กินรีเล่นน้ำ
พี่กรณ์ถ้าจดได้ก็ เออ พี่กรณ์ลองแล้วก็
ไม่ได้จดอะไรสักอย่างไหม
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
<laughs> จำได้ไหมคะอาจารย์สมัคร
เจ้า จดไว้อยู่
เล่นน้ำ
ก่อนไม่ได้จดจ้ะ
ตองว่าพี่ตอง พี่ตองมาเนอะ
ไอ้นึก ไอ้นึก ตื่น ตื่น
ตื่น ตื่น
อากาศดี ฝนอ่อยน้อยๆ
วันค่ำอะ
ยังมีอ่อยอยู่แล้วแม่กร
จ้า เดี๋ยวนี้ก็อ่อยอยู่จ้ะ
เออ